วันนี้แม่บ้านมีเคล็ดลับเก็บมะกอกที่ไว้สำหรับใส่ส้มตำนะคะ ไว้กินได้นานเป็นปี ไม่เน่าไม่เสียค่ะ ในหนึ่งปีมะกอกเขาก็จะออกหนึ่งครั้งในฤดูของเขาค่ะ เราสามารถเก็บมะกอกไว้กินได้ตลอดทั้งปีด้วยวิธีนี้ค่ะ แม่บ้านได้มะกอกมาเยอะมากค่ะ นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วผึ่งไว้ให้แห้งแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้ฟิล์มแรปอาหารมาตัดแบบนี้ค่ะ ฟิล์มแรปอาหารบางรุ่นเขาจะมีที่ตัดมาให้ค่ะ แต่ของแม่บ้านไม่มีนะคะ เราใช้มีดตัดเลยค่ะ เราจะนำมะกอกมาห่อค่ะ นี่ค่ะ ห่อแบบนี้นะคะ ดึงดึงให้เขาตรึงแน่นค่ะ ดึงให้ตึงเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านห่อให้ดูอีกครั้งค่ะ ฟิล์มแรปอาหารสามารถหาดูได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดให้มิดชิด ดึงให้แน่น ความชื้นจะได้ไม่เข้าไปนะคะ เขาจะได้ไม่เน่าเสียง่ายค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ห่อจนหมดทุกลูกแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สอง ใช้ถุงแกงหรือถุงซิปค่ะ ใส่ปริมาณที่สะดวกที่จะนำมาใช้ในการทำอาหารนะคะ แม่บ้านใส่ประมาณห้าลูกค่ะ เสร็จแล้วมัดหนังยางให้แน่นค่ะ นี่ค่ะ มัดแบบมัดแกงเลยนะคะ ให้แน่นเลย ได้แบบนี้ค่ะ ทำให้ดูอีกครั้งนะคะ บางคนใช้แต่ละครั้งปริมาณมากปริมาณน้อย ก็ใส่ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เก็บมะกอกแบบนี้นะคะ เราก็จะมีมะกอกไว้กินได้ทั้งปีเลยค่ะ ตำส้มตำก็แซ่บๆเลยนะคะ มีมะกอกใส่ อร่อยนัวสุดๆเลยค่ะ เรามัดมะกอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำแช่ตู้เย็นช่องฟิตไว้ค่ะ อยู่ได้นานเป็นปี เวลาจะใช้ก็นำออกมาทิ้งไว้ให้คลายความเย็นค่ะ นำมาตำส้มตำได้ความอร่อยสดใหม่เหมือนเดิมค่ะ ไม่เน่าไม่เสีย หรือใครจะนำที่มัดไว้ถุงๆนี่นะคะ จัดเรียงใส่กล่องแล้วก็นำไปใส่ช่องฟิตอีกทีก็ได้ค่ะ ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ